สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกกับของมือสองงานเก่างานโบราณจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ให้ต้นกับนิกด้วย กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาต้นลง สินค้าใหม่อัปเดต ทุกชิ้นย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นงานเก่างานมือสองงานโบราณแท้ๆ ถ้าพี่ๆถูกใจแล้วก็ต้องการสั่งซื้อชิ้นไหนนะครับ รีบกด CF เข้ามาได้เลย พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมของสวยๆกันครับ งานชิ้นแรกเรามาเริ่มกันที่งานสร้อยคอลูกปัดหินสีทวารวดี พร้อมจี้ลูกปัดแตงโมงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 34.21 กรัมประดับด้วยลูกปัดหินสีทวาราวดีจำนวนรวม 50 เม็ดขนาดหลากหลายแล้วก็แตกต่างกันนะครับ ความยาวของสร้อยเนี่ยยาวสมหัวได้เลยที่ 29 นิ้ว ราคาขายส่งต่อถูกมากๆแล้วก็คุ้มมากๆเลยสำหรับเส้นนี้ 38,500 บาท อยากให้พี่ๆรีบกด CF รีบกดจองมาเลยครับ จุดเด่นของชิ้นงานเนี่ยอยู่ที่การใช้ลูกปัดหลากสีนะครับ หลายขนาดมาจัดเรียงเรียงร้อยแล้วก็จะมีลูกเล่นก็คือตัวตุ้งติ้งแตงโมนะครับ จะเป็นเม็ดลูกปัดแตงโมซึ่งหายากแล้วก็ ตัวตุ้งติ้งเนี่ยมาในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆ สายสร้อยนะครับ สายสร้อยเขาจะเป็นสายสร้อยแบบแข็งแรงนะครับ เป็นลายแน่นหนาแข็งแรงไม่บางเลย แล้วก็ตัวลูกปัดเขาก็จะเป็นลูกปัดเก่าแท้ๆ อย่างที่ต้นเคยแจ้งในหลายๆ ครั้งว่าอายุของลูกปัดทวาเนี่ยเขาจะมีอายุนับพันๆปี ดังนั้นก็จะมี ริ้วรอยนะครับ เช่นรอยแตกบิ่นร้าวบ้างนะครับสำหรับของเก่าอายุนับพันๆปี พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานลูกปัดเก่าแท้ๆเนี่ยเส้นนี้อยากให้มีไว้แล้วก็สะสมไว้จริงๆ ดูสิครับเม็ดนี้คือลูกปัดแตงโมสวยงามแล้วก็เกาะทองนะครับ สมบูรณ์เลย ส่วนสายสร้อยนะครับ ลูกปัดแต่ละสีแต่ละเม็ดเขาก็จะมีตำหนิแล้วก็ความสวยงามแตกต่างกันไป พี่ๆพิจารณาโดยรวมได้เลยนะครับสร้อยเส้นยาวๆแบบนี้หายากแล้วก็ราคาคุ้มมากๆกดจองมาเลยนะครับ มากันที่งานสร้อยคอพร้อมจี้เรือสำเภาตุ้งติ้งประดับไพลินครับ ตัวสายสร้อยจะเป็นทองคำขาว 9K ส่วนจี้จะเป็นทองคำขาว 75% หรือ 18K น้ำหนักรวมทั้งชิ้น 5.29 กรัมประดับด้วยไพลินแล้วก็เพชรจำนวน 30 เม็ดรวม 15 ตังความยาวสร้อยนะครับอยู่ที่ 18 นิ้วราคาขายส่งต่อถูกจริงๆเพียง 11,500 บาท งานน่ารักมากๆ ใส่ขึ้นคอนะครับ ในระดับนี้กำลังสวยเลย เป็นสร้อยคอพร้อมจี้ ที่ใส่ได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ความหมายก็ดี เพราะว่าตัวจี้เนี่ยเขาจะทำเป็นเรือสำเภานะครับ ประดับด้วยไพลิน แล้วก็ที่ท้องเรือจะประดับด้วยเพชร เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี เป็นชิ้นงานขนาดน่ารักน่ารักนะครับ ที่ใส่เอาเคล็ดเพราะว่าเรือสำเภาเนี่ยเราใส่เสริมเพิ่มความก้าวหน้าให้กับธุรกิจการค้าขายรวมถึงหน้าที่การงาน ความหมายดีจริงๆ และก็ทำเป็นตุ้งติ้ง เป็นแบบเรียบๆ แต่ดูดีแล้วก็มีอะไร ตุ้งติ้งเขาจะพลิ้วๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดกำลังสวยเลย แล้วก็ราคาก็ดีงามราคาเบาๆแบบนี้ พี่ๆไม่ควรพลาดนะครับ กดจองมาเลยครับ มากันที่งานสร้อยข้อมือเพชรรอบเส้นน่ารักน่ารักใส่กันสบายๆในทุกวันนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 6.82 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 65 เม็ด รวม 1.30 กะรัต หรือตกเม็ดละประมาณ 2 ตังค์นะครับ หน้ากว้างสร้อยเนี่ยอยู่ที่ 0.2 เซนติเมตร ความยาว 16 เซนติเมตร ราคาขายเบาๆเพียง 32,500 บาท ดีงามแล้วก็น่ารักนะครับ ย้ำอีกทีครับว่าสร้อยข้อมือเส้นนี้เป็นสร้อยข้อมือเส้นเล็กๆนะครับ ไว้ใส่ติดข้อมือเพิ่มความเปล่งประกายแบบเบาๆครับ ตัวชิ้นงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย งานฝังเพชรงานหุ้มเนี่ยเรียบร้อยนะครับ รวมถึงตัวล็อกก็มาในสภาพที่ดีเช่นเดียวกัน เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้นะครับ ตำหนิน้อยสำหรับตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นสร้อยเส้นเล็กๆ แต่ก็สามารถที่จะใส่เดี่ยวก็ได้ หรือว่าจะใช้ใส่คู่กับสร้อยข้อมือเพชรเส้นอื่นๆ หรือข้อมือพลอย ใส่หลายๆเส้นนะครับ จะดูน่ารักแล้วก็ดู ดีมากๆเลยสำหรับตัวชิ้นงานนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาซื้อสร้อยข้อมือแบบเพชรรอบในราคาน่ารักน่ารักชิ้นเล็กๆไว้ใส่ติดข้อมือนะคะเพื่อเพิ่มความเปล่งประกายใช้งานกันได้บ่อยๆรวมถึงใส่ทำงานก็ดูดีครับกด CF กดจองเข้ามาได้เลยนะครับ มากันที่งานแหวนกันบ้างครับเป็นงานน่ารักน่ารักกับแหวนปะการังสีส้มเรือนทองฉลุลายงานเก่าตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองเคน้ำหนักรวม 2.04 กรัมประดับเรือนยอดด้วยปะการังสีส้มนะครับเจียระไนแบบกลมหน้ากว้างแหวน 0.8 คูณ 1.4 เซนติเมตรขนาดแหวน 54 ราคาขาย 4,590 บาทเครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาททางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับชิ้นงานสวยน่ารักแล้วก็เหมาะกับการที่เราจะใช้ติดนิ้วเพื่อเพิ่มสีสันเพิ่มความ สดชื่นให้กับชีวิตประจำวันนะครับนอกจากการเพิ่มความสดชื่นแล้วความหมายของปะการังสีส้มดีงามมากๆเลยเพราะว่าเขาจะมีความหมายหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยดังนั้นเนี่ยจึงเหมาะกับ พี่ๆนะครับที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจต่างๆหรืออาชีพที่ต้องเกี่ยวข้องกับการจับเงินทองเช่นพนักงานธนาคารหรือพนักงานบัญชีทำให้ความจำของเราแม่นยำแล้วก็ช่วยเสริมพลังทางด้านเงินทองได้อย่างดีมากๆเลยเห็นไหมครับความหมายดีมากๆแล้วก็ราคายังดีงามอีกด้วยน่ามีไว้ใช้จริงๆกดจองมาได้เลยนะครับ เรามาต่อกันที่งานแหวนบลูโทพาสเจียระไนเหลี่ยมประดับคาดสายเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 9.93 กรัมเรือนยอดประดับด้วยบลูโทพาสเจียระไนเหลี่ยมเม็ดใหญ่ประดับเพชรจำนวน 11 เม็ดนะครับรวม 18 ตังหน้ากว้างแหวน 1.3 คูณ 1.3 เซนติเมตรขนาดแหวน 54 ราคาขาย 21,500 บาท คุ้มดีงามแล้วก็น่ามีไว้ใช้ใส่เอาเคล็ดจริงๆ คนโบราณนะคะมีความเชื่อเกี่ยวกับบลูโทพาสเนี่ยมากมายเลย หนึ่งในนั้นก็คือ เป็นอัญมณีแห่งความสำเร็จแล้วก็ความโชคดีต่างๆโดยเฉพาะพี่ๆที่ทำธุรกิจค้าขายนะครับจะช่วยดึงดูดผู้คนหรือว่าลูกค้าเนี่ยให้เข้ามาสู่ตัวเรา คือมีแต่คนมาหาแล้วก็เหมือนว่าเสริมเสน่ห์ให้เราดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาเราครับบลูโทพาสชาวฮินดูเนี่ยยังมีความเชื่อว่าถ้าใส่เหนือระดับหัวใจเนี่ยจะช่วยทำให้ชีวิตเนี่ยของเรายืนยาวแล้วก็แข็งแรงมีความงามเป็นนิรันดร์ สวยงามแล้วก็มีเสน่ห์แบบนี้บอกเลยนะครับว่าแหวนวงนี้น่ามีไว้ใช้จริงๆ บลูโทพาสได้เม็ดใหญ่สีฟ้ากระจ่างใสคาดสายเพชรขาวเล่นไฟดีเป็นงานที่มีดีไซน์สวยเก๋แปลกตากดจองมานะครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชร2แถวประดับด้วยเพชรข้างนะครับงานสวยใส่เต็มหน้านิ้วจริงๆตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 10.56 กรัมประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 2.45 กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ 12 เม็ดรวม 1.50 กะรัตตกเม็ดละประมาณ 12 ตังครึ่งนะครับแล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก 39 เม็ดรวม 95 ตังหน้ากว้างแหวน 1.2 คูณ 2.0 เซนติเมตรขนาดแหวน 64 ราคาขายสุดคุ้ม 65,000 บาท คุ้มจริงๆแล้วก็ตัวชิ้นงานสวยสวยด้วยดีไซน์แล้วก็สวยด้วยไฟและน้ำของเพชรนะครับสำหรับแหวนวงนี้ตัวเพชรที่ประดับทั้งเพชรเม็ดใหญ่แล้วก็เพชรย่อยเนี่ยขาวเล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับโดยรวมสวยแล้วก็ถูกฝังแบบฝังสอดซึ่งใส่แล้วดู smooth ถ้าพี่ๆลูบที่หน้าแหวนนะครับจะรู้สึกได้เลยว่า สบายใจแล้วก็อยากที่จะมีไว้ใช้จริงๆสำหรับแหวนวงนี้ก้านแหวนมาในสภาพที่สมบูรณ์แน่นหนาแข็งแรงไม่บางนะครับดูน้ำและไฟของเพชรประกอบไปด้วยเห็นไหมครับว่าก้านแหวนหนาเลย นะครับก้านแหวนมาในลักษณะที่ใส่ได้บ่อยๆใส่แล้วดีงามแน่นอนสำหรับแหวนเพชรแถวถ้าพี่ๆนะครับชอบงานแหวนเพชรแถวโดยเฉพาะเพชรเม็ดใหญ่ๆที่ขาวเล่นไฟเพราะว่าแหวนเพชรแถวเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบใช้ในหลายๆโอกาสทั้งงานเล็กงานใหญ่งานที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการใส่ยังไงก็สวยครับสำหรับแหวนเพชรแถววงนี้ได้เพชรเม็ดใหญ่ตรงกลาง12ตังกว่าขาวเล่นไฟดีแบบนี้ดูน้ำของเขาสิครับ น้ำมาเต็มนะครับแล้วก็ไฟมาเต็มแบบนี้น่ามีไว้ใช้น่ากด CF จริงๆกดจองมานะครับ มาต่อกันที่งานสร้อยคอเป่าวะหล่ำ3สีนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 51.23 กรัมประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับหน้ากว้างช่วงกว้างสุดของสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.6 เซนติเมตรความยาวสร้อย 23.5 นิ้วสวมหัวได้ราคาขายส่งต่อ 125,000 บาทดีงามเหลือเกินครับใส่ขึ้นคอนะครับแบบยาวๆแบบนี้ใส่กับชุดอะไรก็สวยจริงๆตัวชิ้นงานนะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นกันเป็นสร้อยคอเป่าวะหล่ำที่ ต่อเชื่อมกับตัวตะขอเลย แต่ชิ้นนี้มีความพิเศษตรงที่ตัวขั้วนะครับ ก่อนจะถึงตะขอเนี่ยเขาจะใช้เป็นใบโพธิ์3สี เป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวตะขอกับสายสร้อยนะครับ มีดีเทลแล้วก็มีความแตกต่าง ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้ครับ พี่ๆดูความสวยงามประกอบกันไปเลย สีของทองคำสีของเม็ด ปะวะหล่ำนะครับ เป็นสีทองสุกลูกบวบแบบนี้เลย สีสวยจริงๆ แล้วก็ตัวเม็ดปะวะหล่ำแต่ละเม็ดเนี่ยจะถูกคั่นด้วยเม็ดลูกประคำสีทองนะครับ มันวับ ใส่ยังไงก็สวยครับ ใส่กับจี้อุบะนะครับ หรือว่าจี้พระจี้พลอย จี้ชิ้นไหนก็สวยปังแน่นอน กด CF มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานนพเก้ากันบ้างครับ กับงานสร้อยข้อมือนพเก้าขั้นเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75 ถึง 90% น้ำหนักรวม 9.44 กรัม ประดับด้วยพลอยนพเก้านะครับ แล้วก็เพชรจำนวน 27 เม็ด รวม 73 ตังค์ หน้ากว้างของตัวสร้อยเนี่ยอยู่ที่ 0.5 เซนติเมตร ความยาว 16.6 เซนติเมตร ราคาขาย 43,500 บาท เป็นงานนพเก้านะครับ ที่น่ามีไว้ใช้จริงๆ ตัวพลอยนพเก้าเนี่ยเขาจะเป็นหลังเบี้ย สีสันเนี่ยจะสะดุดตาแล้วก็ดูเป็นแบบแนวอ่อนหวานมากๆเลย เพชรที่ประดับเขาจะทำจัดเรียงเป็นแถวนะครับ โดยที่จะคั่นตัวพลอยนพเก้าเนี่ยแต่ละเม็ดเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ ชิ้นงานแบบเรียบๆครับ ใส่ติดข้อมือได้ในชีวิตประจำวัน ตัวล็อกแน่นหนาแข็งแรง งานไม่บุบบี้นะครับ งานดีจริงๆ พี่ๆดูที่ตัวสร้อยนะครับ แล้วก็ดูที่งานฝังของเขาจะฝังพลอยนะครับ แล้วก็ใช้ทองหุ้ม เรียบร้อยมากๆเลย เป็นงานที่ ดูดีนะครับ แล้วก็ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อสร้อยข้อมือนพเก้าไว้ใส่เอาเคล็ดใส่ในชีวิตประจำวันได้ในรูปแบบของงานจิวเวลรี่ เส้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าจัดจริงๆครับ ดูสีสันนะครับ แล้วก็ความสดชื่น ความสบายตาเมื่อเราได้มองพลอยนะครับ สีสวยๆ แล้วก็งานที่ เป็นแบบที่เราสามารถที่จะหยิบมาใช้ได้บ่อยๆ ถือว่าคุ้มครับ เส้นนี้นะครับ ซื้อแล้วได้ใช้บ่อยแน่นอน ซื้อแล้วใส่กับชุดอะไรก็ดูดีครับ แบบไม่หวือหวา เป็นแบบเรียบๆ แต่ก็แฝงไปด้วยความมีคลาส กด CF มานะครับ มากันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ กับแหวนมุกมาเบ้ เรือนดอกไม้ประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนเขาจะเป็นปาหะ น้ำหนักรวม 10.13 กรัม ประดับเรือนยอดด้วยมุกมาเบ้นะครับ ขนาดประมาณ 17 มิล ประดับด้วยเพชรกุหลาบที่กลีบดอกไม้เนี่ยจำนวน 36 เม็ด รวม 72 ตัง หน้ากว้างแหวน 2.2 คูณ 2.2 เซนติเมตร ขนาดแหวน 52 ราคาขายส่งต่อเพียง 16,500 บาท ถูกมาก ดีงามมากๆเลย แล้วก็ใส่แล้วดูดีเต็มหน้านิ้วครับ สำหรับแหวนแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าแหวนที่เป็นพุ่มใหญ่แล้วก็เต็มหน้านิ้วแบบนี้ จะถูกส่งต่อมาในราคาเบาดีเหลือเกินครับ ชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นงานเก่า มีความละเอียดละออนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นอายของความเก่าความวินเทจมาแบบจัดเต็ม ตัว มุกมาเบ้เม็ดยอดเนี่ยเขาจะได้มุกมาเบ้เม็ดใหญ่มันวาวนะครับ แล้วก็ตัวกลีบดอกไม้แต่ละกลีบจะถูกฝังถูกประดับด้วยเพชรกุหลาบเหลี่ยมเก่า ตัวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ไม่บอด ชิ้นงานสวย ก้านแหวนอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลย แหวนแบบนี้ใส่ได้บ่อยๆ ใส่ได้ในชีวิตประจำวันใส่ได้ทุกวันครับ ใส่กับชุดอะไรก็สวย เพราะว่าทรงแหวนของเขาเนี่ยสวยงามด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็อย่างที่ต้นบอกครับว่าเนื่องจากว่าเป็นแหวนงานเก่า ใส่แล้วจึงทำให้ดูวินเทจ ใส่แล้วได้กลิ่นอายของอดีตความสวยงามนะครับ ที่ส่งผ่านกาลเวลามาส่งต่อให้กับพี่ๆในราคาเบาๆ ราคาย่อมเยา หน้าตาดูแพง ต้นย้ำอีกทีนะครับว่าใส่แล้วเต็มหน้านิ้วในราคาเบาๆจริงๆ น่าซื้อที่สุดกด CF มาได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เมตตาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ โดยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube รวมถึงกดสั่งซื้อกด CF กันเข้ามาทางไลน์ทุกชิ้นนะครับ ต้นกับนิกคัดสรรคุณภาพแล้วก็ตรวจเช็คคุณภาพให้กับพี่ๆก่อนจัดส่งทุกครั้ง พี่ๆจะได้ของสวยๆไปชื่นชม ในสภาพที่พร้อมใช้งานพร้อมด้วยใบรับประกันจากทางร้านนะครับ การอัปเดตสินค้าในวันพรุ่งนี้กับช่วงเย็นๆ เวลาเดิมๆของพวกเราร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย